ครับผมนะครับก็สวัสดีนะพี่ๆทุกท่านนะครับก็วันนี้นะครับมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับวันนี้นะวันที่10นะครับก็จะมีหวยลาวนะครับ ก็วันนี้นะมารับชมกันนะว่าวันนี้หวยลาวนะประจำวันนี้ จะได้ตัวเด่นตัวไหนนะสำหรับ ช่องผมนะก็ ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับใครที่ ยังไม่ได้กดติดตามนะก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับจะได้ เด้งเด้งเด้งนะครับก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับก็ มานะครับรับชมไปพร้อมกันนะครับว่า วันนี้นะครับหวยลาวนะครับ ในช่องผมนะครับก็จะได้ตัวเด่นตัวไหนนะสำหรับต่อไปนี้นะครับสำหรับใครที่อยากได้ หวยอะไรนะครับก็ ลองเม้นต์กันเข้ามานะครับเดี๋ยวถ้าเกิดคิดได้นะครับเดี๋ยวจะลอง ลงให้ดูกันนะครับก็พยายามจะคิดให้ได้แล้วก็จะลงแบ่งปันกันนะครับมารับชมไปพร้อมกันเลยนะครับก็ เหมือนเดิมนะครับหวยลาวนะครับก็จะได้เด่นตัวเด่นนะครับ2ตัวนะครับที่คิดมาให้แล้วนะครับก็ไม่ได้
Okay.
สร้างเลขมาเองนะครับก็ตามสูตรนะครับก็ ไม่รู้นะว่าสูตรมันจะเดินดีหรือเปล่า ผมก็เดินตามนะครับเดินตามสูตรนะครับได้เลขอะไรก็ เอามาลงให้นะครับเลขเด่นประจำวันนี้นะครับได้เลขเด่น2ตัวนะครับเลขเด่นตัวแรกนะครับก็จะเป็นเลข 7นะครับตัวแรกเลข7นะครับตัวที่2นะครับก็จะเป็นเลขอะไรไม่ได้เลยก็นอกจากเลข8นะครับได้เด่น7และเด่น8นะครับสำหรับสายรูดสายวิ่งนะครับก็เด่น7และเด่น8หรือ ใครนะครับใครมีตัวจับคู่นะครับก็สามารถนำไปจับคู่นะครับหรือเอาไปเทียบกับเจ้าอื่นก็ได้นะครับ มาดูกันนะสำหรับ เลขจับคู่นะครับจะได้ตัวไหนนะสำหรับสูตรจับคู่ของผมนะครับก็ตามที่บอกนะครับใครมีสูตรก็สามารถเอาไปจับสูตรพี่ๆได้เลยนะครับก็ก่อนอื่นเลยนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับก็ มาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับมาพูดคุยกันนะครับเป็นพี่น้องกันนะครับก็ แล้วก็จะมีตามที่บอก จากคลิปฮานอยเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ เข้ามาแล้วนะครับก็ปลายปีนะครับสิ้นปีนี้นะครับสิ้นเดือนก็จะมีแจกกิจกรรมนะครับกิจกรรมอะไรก็รายละเอียดอยู่ในกลุ่มนะครับก็สามารถเข้ามาได้นะครับก็ ID Line ตามนี้เลยนะครับ ID Line ส่วนตัวนะครับเดี๋ยวจะพาเข้ากลุ่มนะครับก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับย้ำตรงนี้เลยนะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ ตัวจับคู่นะครับวันนี้นะครับก็จะได้นะครับ 72นะครับแล้วก็70 74ครับแล้วก็71นะครับ ส่วนเลข8นะครับก็จะเหมือนกันนะครับก็จะได้82ครับ
Okay.
80นะครับแล้วก็84 81นะครับก็จะได้ตัวเด่นเหมือนกันเลยนะสำหรับหวยลาวนะวันนี้นะวันที่10นะครับเดือน12นะครับ63นะครับก็จะได้ตัวเด่นตามนี้เลยนะครับ ก็ใครชอบหรือฝันหรืออะไรก็ สามารถนำไป ดูเป็นแนวทางก็ได้นะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะสำหรับใครที่มองหาเว็บใหม่นะครับเว็บเล่นนะครับก็มีหวย ตอนนี้นะครับในเว็บนะครับก็มีหวยฮานอยนะครับแล้วก็หวยรัฐบาลนะครับหวยไทยนะครับก็ เป็นหลักนะครับก็แล้วก็ใครชอบเล่นเกมนะครับสล็อต บาคาร่ามีหมดนะครับสำหรับสายนี้นะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับก็ ลองไปสมัครกันได้เลยนะครับก็ ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนะครับก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า ใครไปสมัครที่อื่นไม่รู้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครมาสมัคร ถ้าเกิดใครสมัครทางใต้คลิปนะครับถ้าเกิดมีปัญหาอะไรนะครับเดี๋ยวผมตามเรื่องให้ได้นะครับถ้าเกิด ใครมีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าถ้าเกิดไปที่อื่นมานะครับโมเมนะครับว่า เว็บนี้โกงเว็บนี้เกรียนนะครับก็ไม่รู้นะครับแต่ถ้าเกิด สมัครข้างใต้คลิปนะครับก็จะ เดี๋ยวผมคุยให้ได้นะครับก็เคลียร์ปัญหาให้ได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับสปอนเซอร์หลักเลยนะครับก็เว็บ Betway นะครับก็ถ้าเกิดไม่มีเว็บนี้นะครับก็จะไม่มีกิจกรรมภายในสิ้นปีนะครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับก็ ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ